ยายจะเอารังนิ่มค่ะ รังผึ้งข้างบนโน่นค่ะ
เจ๊งกันไหม
มึงยางมาสมบูรณ์เสียงว่า
ได้ดูเจ๊งไหม
ฮะ
รังผึ้งอยู่โน่นค่ะ
นั่นมันเจียวเขาเสื้อหรือมันจะยางมามึงอย่างนั้น มันบ่ยางมาดอกแต่มันบ่ได้บ่ปล่อยมัน
อง ยัง
<laughs> นี่ก็นั่งรอ รอกินรังผึ้งนะคะ เด็กนั่งกินรัง รอกินรังผึ้ง
เห็นหยังมุมยางมาพอมาเดี๋ยวเบิ่งเลย
จะต่ออะไร
อืม
มันมันมันเป็นตาหยานตะมันตาย ยานได้ยานตายจะได้ได้มา เขาอยากเขาอยากเขาเขาแต่ว่าสิไม่อยากเขาก็อยากคือกัน ของมันบ่มีหมูมีใจเลยยังยังมายังยังเรียกปากรวบรวบ ขอผู้นั้นขอผู้นี้จะได้สิบ่อยาก
เฮ็ดหยังมัน
ให้แม่มันนั่นอันออกหมดสะก้อนละค่อยเคลียร์นั่น โอ้ยอยู่ตรงนี้รอตรงนี้ ขยับไปตรงนู้นแม่พาดูดูขึ้นมาขึ้นมาดูมันจะกัดมันจะกัดเด็กขึ้นมา เร็วขึ้นมามันจะกัดเด็กแล้ว นั่งลงนั่งลงนั่งลงรอ
แล้ว
<laughs>
กองแล้ว
เคลียร์ไฟออกเถอะแม่อันคือว่าเคลียร์เอาโตมันไม่พอ
ก็ ก็
เสียบ
ก็
ยายจะเสียบ
ก็ ก็
ยาย
ให้เห็นก็รอ
ล่วงละตามาดูหน่อยรังใหญ่ไหม
ได้ไหม
<laughs> นั่นตามาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันรังใหญ่ไหม <laughs>
เดี๋ยวสิไปเคลียร์เอาอย่างมันสั่นซ้ำซาบมันคุ้มเคลียร์อยู่หั่นตัวลงมาแล้วก็เร็ว
ดูกับตาดิรังใหญ่ไหมตา ไหนดูดิ
ข้าวโพด
โอ้โหรังใหญ่จะซื้อก่อนอย่าเพิ่งเอาย่างเอาเฉยๆกันนี่ค่ะโอ้โหรังเบ้อเร่อเลยค่ะของแซ่บอีสานค่ะ อืถึงแม้น้ำหวานไม่ได้แต่เราก็ได้ตัวมันค่ะแซ่บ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  <laughs> ยินโตกลัวอะไรรังอะไร เขาเรียกรังอะไรลูกรังผึ้งโอเค <laughs> เอา bye bye ก่อน bye bye ยินโต